เป็นควายสายเพชรอุดรครับตัวนี้ชื่อเคอรี่ครับ สวยครับ ไปทาง ป่าเคอรี่ครับไป กรีดยางเขาอันนี้กินหญ้าอยู่นาครับ เป็นควายที่รูปร่างเนื้อหนังใหญ่ครับ ความสูงไม่เท่าไหร่ครับแต่ก็ได้ทั้งเนื้อ เนื้อหนังควายเนื้อหนังใหญ่ครับ อกมะพร้าวหย่อนๆครับดูครับข้างล่างครับ เป็นรังผึ้งใหญ่ครับ ควายที่สวยสมส่วนครับ ความสูงไม่เท่าไหร่ครับแต่เนื้อหนังของเขาได้กา ได้ดีมากครับ ครับขอบคุณแฟนสมบัติทุกท่านครับที่ ให้การดูและรับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสบายดีครับ